สวัสดีค่ะ วันนี้น้องสตางค์ก็จะพามารับชม คุณแม่ทำไข่เจียวใส่ใบโหระพาค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ตอกไข่ไปเลยนะคะสองฟอง นี่ตอกลงไปเลยหูอันนี้ก็จะกลิ่นคาวๆนิดนึงนะคะ แล้วจากนั้นคุณแม่ก็มาเด็ดใบโหระพาค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เด็ดไปเลยนะคะ นี่ใส่ลงไปเลย แล้วก็ค่อยตีให้เข้ากันนะคะ นี่เด็ดใบโหระพาให้เยอะๆเลย เป็นของโปรดของน้องสตางค์เลยนะคะ น้องสตางค์ชอบมากๆเลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ทำให้น้องสตางค์กินนะคะ บอกเลยว่าใบโหระพาเป็นของที่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นผักค่ะ ประโยชน์ของใบโหระพานะคะ ทุกคนรู้ไหมเอ่ยว่าประโยชน์ของใบโหระพาเป็นอย่างไร สามารถไปใส่ผัดผักใส่ต้มยำได้ค่ะทำได้หลายเมนูด้วยนะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็มาเขย่าเขย่าแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ตีตีให้ไข่มันแตกนะคะ แล้วคุณแม่ก็เอาใบโหระพามาใส่ค่ะ นี่อันนี้ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะมาปรุงกันค่ะ ใส่รสดีใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็เตรียมไปทอดได้เลยค่ะ อันนี้คุณแม่ก็เทน้ำมันลงไปนะคะ ทุกคนสังเกตไหมว่ากระทะมันเปลี่ยนไป พอคุณแม่ไปซื้อกระทะใหม่มาค่ะ อันนี้คุณแม่ก็ให้น้ำมันกระจายไปทั่วๆนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ก็จะค่อยใส่ไข่ลงไปค่ะ แล้วก็รอให้น้ำมันร้อนด้วยนะคะ ต้องระวังด้วยค่ะ ไม่งั้นน้ำมันก็อาจจะกระเด็นใส่ได้ค่ะ นี่อันนี้พระเอกของเราก็มาแล้วค่ะ คุณแม่ก็ใส่ลงไปเลยนะคะโอ้กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะโอ้บอกแล้วว่าสุกเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนเร็วค่ะ นี่อันนี้คุณแม่ก็ใส่ใบโหระพาลงไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วคุณแม่ก็พลิกด้านค่ะโอ้สีน่ากินมากๆเลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืม Subscribe ให้น้องสตางค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องสตางค์จะไปเอาถึงบ้านค่ะ